พี่น้องประชาชนกรุงเทพมหานครและชาวพัทยาที่เคารพรักครับเบื้องหลังของผมเนี่ย กำลังจะปิดหีบเลือกตั้งถือว่าสิ้นสุดการเลือกตั้ง วันนี้ผมในฐานะกรรมการการเลือกตั้ง ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้กกต.ก็ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่เจ้าหน้าที่ของเราทำงานอย่างเต็มที่ครับ ในกรณีที่ท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ได้เพื่อไม่ให้มีการเสียสิทธิ์ท่านสามารถแจ้งเหตุที่ท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ที่ในทะเบียนท้องถิ่นที่ท่านมีรายชื่ออยู่โดยที่ท่านสามารถที่จะไปแจ้งด้วยตนเองหรือมอบอำนาจให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดไปแจ้งแทนท่านได้ หรือท่านสามารถส่งคำร้องทางไปรษณีย์หรือโหลดแอป Smart Vote ของกกต.โดยต้องแจ้งเหตุอันสมควรที่ท่านไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ผมขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอสมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเจ้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกคนที่มาอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์ในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ